สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปรับชมภาพถ่ายติดวิญญาณหรือว่าผีในอดีตสุดหลอน ที่เคยเกิดขึ้นและถูกนำไปเผยแพร่จนโด่งดังไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ซึ่งก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ภาพแต่ละภาพที่ผมนำมาเล่าให้ฟังนั้น ผมเองก็ไม่ได้สรุปเป็นที่แน่ชัดว่า ภาพไหนเป็นของจริงหรือถูกทำขึ้นกันแน่ เพียงผมเองเนี่ยแค่นำมาบอกเล่าและหาข้อเท็จจริง มาอธิบายเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฉะนั้นผมจึงขอให้คุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมภาพถ่ายติดวิญญาณในอดีต ที่มีทั้งความหลอนและความน่ากลัว จนโด่งดังไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตมาจนถึงปัจจุบันกันเลยดีกว่าครับ เฟรดดี้ แจ็กสัน ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายขึ้นในปี 1919 แต่ถูกนำมาเผยแพร่ครั้งแรกในปี 1975 หรือ 56 ปีให้หลัง ภาพถ่ายนี้เป็นภาพรวมหมู่ของนักบินรุ่นเดียวกับเซอร์วิกเตอร์ กอดดาร์ดซึ่งเคยทำหน้าที่ปฏิบัติการในสงครามโลกครั้งที่ 1 มาแล้ว โดยสิ่งที่น่าตกใจและน่าขนลุกในภาพนั้น ก็คือการเผยให้เห็นเป็นใบหน้าลางๆสุดหลอน ที่อยู่ด้านหลังนักบินคนหนึ่ง มันเป็นใบหน้าของชายอีกคน ที่คาดว่าน่าจะเป็นใบหน้าของเฟรดดี้ แจ็กสัน ช่างซ่อมเครื่องบินอากาศยาน ที่ถูกใบพัดเครื่องบินเสียชีวิตโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อ 2 วันก่อน โดยงานศพของเขาได้เกิดขึ้นในวันที่ถ่ายรูปนี้พอดี ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สมาชิกของฝูงบินจำใบหน้าของแจ็คสันได้อย่างง่ายดาย โดยคาดว่าเขาน่าจะอยากเข้ามาร่วมเฟรมด้วย ซึ่งเรื่องราวในภาพนี้เนี่ยก็เป็นที่โด่งดังอย่างมากในโลกโซเชียลหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ต แต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่กันแน่ The Back Seat Ghost นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ และยังคงเป็นที่ฉงนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เมื่อนางเมเบิล ชินเนอรีได้ไปเยี่ยมหลุมศพแม่ของเธอในปี 1959 เธอได้นำกล้องติดตัวไปด้วยนะครับ เพื่อถ่ายรูปหลุมศพของแม่เธอ โดยหลังจากที่ถ่ายภาพหลุมศพไปได้ 2-3 ภาพ เธอก็ได้หันมาถ่ายภาพสามีของเธอ ที่กำลังรออยู่ในรถเพียงลำพัง เพราะชินเนอรี่นั้นคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะอยู่คนเดียวในรถอย่างแน่นอน แต่ทว่าเมื่อเธอนำไปล้างหรือทำให้เกิดเป็นภาพถ่ายในภายหลัง เธอก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากเมื่อในภาพนั้นมันดันปรากฏเป็นร่างนิรนามสวมแว่นตานั่งอยู่ที่เบาะหลังรถเชนเนอรี่จำได้ทันทีถึงภาพลักษณ์ของบุคคลคนนั้นว่าเขามีลักษณะเหมือนกับแม่ของเธอเหลือเกินโดยทั้งที่เธอนั้นก็เพิ่งไปเยี่ยมหลุมศพในวันนั้นพอดีโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพได้ลองตรวจสอบภาพถ่ายใบนั้นและก็ระบุว่าภาพของผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ทางภาพสะท้อนหรือว่าภาพซ้อนแต่อย่างใดนั่นจึงทำให้เธอเชื่ออย่างสนิทใจว่านี่เนี่ยเป็นวิญญาณแม่ของเธอจริงๆแล้วคุณล่ะ เห็นว่าเป็นอย่างไรบ้าง Cemetery Ghost Baby แอนดรูหญิงคนหนึ่งได้ไปเยี่ยมหลุมศพของลูกสาวในสุสานในรัฐควีนแลนด์ประเทศออสเตรเลียในปี 1946 ถึงปี 1947 ลูกสาวของเธอได้เสียชีวิตเมื่อประมาณ1ปีก่อนหรือนั่นก็คือปี 1945 ในขณะที่เธอได้ถ่ายภาพหน้าหลุมศพของลูกสาวเธอก่อนที่จะนำไปล้างในภายหลังจนเมื่อเธอได้มาดูรูปภาพปรากฏว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจเนี่ยก็คือมีร่างของเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆหลุมศพของลูกสาวเธอซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ได้ว่าเด็กน้อยคนนั้นเป็นใครกันแน่เธอกล่าวว่าในตอนที่เธอถ่ายภาพนี้ไม่ได้มีเด็กคนดังกล่าวอยู่ใกล้ๆเลยแม้แต่ตอนเดียวจนในเวลาให้หลังโทนี่ฮิลลี่นักวิจัยในด้านเรื่องราวอาถรรพ์ชาวออสเตรเลียได้ไปเยี่ยมชมสุสานแห่งนี้ในช่วงปลายปี 1990 ซึ่งไกลกับหลุมศพของลูกสาวของแอนดรูและเขาก็ได้พบว่ามีศพของเด็กทารกหญิง2คนฝังอยู่ข้างๆกันกับหลุมศพของลูกสาวเธอนี่จะมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเด็กน้อยคนนั้นอาจจะมาอยากร่วมเฟรมด้วยก็ได้นั่นเอง Farm Ghost นี่เป็นภาพถ่ายที่ถ่ายได้โดยช่างภาพและนักออกแบบกราฟิกนามว่าเนีลแซนบัชโดยในปี 2008 นิวกำลังถ่ายภาพทิวทัศน์บางส่วนที่ฟาร์มในเฮิร์ตฟอร์ดเชียร์ประเทศอังกฤษโดยเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ในงานแต่งงานซึ่งนิวเนี่ยก็ได้ถ่ายรูปภาพในมุมที่เขาประทับใจแต่พอเมื่อนำภาพมาเข้าไฟล์ในคอมพิวเตอร์เขาก็ได้พบเจอกับร่างเด็กหญิงปริศนาในภาพซึ่งเขามั่นใจว่าตอนที่ถ่ายนั้นไม่ได้มีใครอยู่ในที่แห่งนั้นเลยรูปร่างของสิ่งนั้นมีความเป็นสีขาวจางๆซึ่งต่อมาเมื่อนิวนำภาพไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบปรากฏว่านี่เนี่ยเป็นภาพผีจริงและเขาก็ได้นำรูปภาพใบนี้ไปให้เจ้าหน้าที่ในฟาร์มว่าพวกเขาเคยเห็นหรือเคยพบเจอผีในร่างเด็กสาวสีขาวนี้หรือไม่ซึ่งพวกเขาก็ได้บอกว่าเคยมีผู้พบเห็นร่างของเด็กหนุ่มที่สวมใส่ชุดราตรีสีขาววนเวียนอยู่รอบๆโรงนาหลายต่อหลายครั้งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่านี่เนี่ยอาจจะเป็นเด็กคนนั้นหรือเปล่า The Brown Lady นี่เป็นภาพถ่ายติดผีหรือวิญญาณที่โด่งดังที่สุดในโลกอินเทอร์เน็ตและได้รับการยกย่องมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาโดยภาพนี้มีชื่อว่า The Brown Lady หรือสุภาพสตรีสีน้ำตาลซึ่งเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณที่ถ่ายโดยกัปตันฮูเบิร์ตซีโบแวนและได้รับการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสาร Country Life ในปี 1936 โดยในภาพนั้นเป็นวิญญาณที่มีลักษณะโปร่งแสงแต่เนื่องจากรูปภาพในสมัยนั้นอย่างค่อนข้างเป็นสีน้ำตาลจึงได้มีการตั้งชื่อเป็นแบบนี้หรือไม่ก็เกิดมาจากว่าตอนที่ยังมีชีวิตเธอผู้นี้ได้ใส่ชุดสีน้ำตาลนั่นเอง เชื่อกันว่าวิญญาณในภาพนั้นอาจจะเป็นโดโรธี ทาวเซนภรรยาคนที่สองของชาลส์ ทาวเซนซึ่งอาศัยอยู่ในเรเนมฮอลล์ในเมืองนอร์ฟอล์กประเทศอังกฤษในช่วงต้นปี 1700 ซึ่งในตอนนั้นมีข่าวว่าโดโรธีลักลอบเป็นชู้กับลอร์ดวอร์ตันทำให้ชาลส์โกรธอย่างมากจึงจับเธอขังเอาไว้ในมุมห่างไกลของบ้านไม่ยอมให้เห็นหน้าลูกๆของเธอจนกระทั่งเธอเสียชีวิตในปี 1726 เมื่อเธออายุได้เพียง 40 ปีเท่านั้น และว่ากันว่าวิญญาณของโดโรธีมักจะคอยปรากฏตัวอยู่ตรงบันไดและพื้นที่หลากหลายของเรเนมฮอลล์แต่ทว่าในช่วงปี 1800 พระเจ้าจอร์จที่ 4 ขณะประทับอยู่ที่เมืองเรเนมนั้นท่านได้ทรงเห็นร่างของสตรีในชุดสีน้ำตาลปรากฏตัวและยืนอยู่ข้างเตียงของพระองค์โดยหลังจากนั้นก็มีคนเห็นเธอยืนอยู่ในห้องโถงในปี 1835 โดยพันเอกลอฟสตัตซึ่งเขามาเยี่ยมในช่วงวันหยุดคริสต์มาสและเขาก็ได้พบเจอเธออีกครั้งในสัปดาห์ต่อมาและได้เล่าให้ฟังว่าเธอสวมชุดผ้าซาตินสีน้ำตาลผิวเปล่งประกายเรืองรองสีซีดแต่เขาดูเหมือนว่าดวงตาของเธอจะกลวงดำสนิทราวกับถูกควักลูกตาออกมาซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่ปีกัปตันเฟรเดริกมายัสและเพื่อนอีก2คนก็ได้พบเห็นสุภาพสตรีสีน้ำตาลนี้ด้วยเช่นกันและก็บอกเล่าว่าเธอได้เดินถือโคมลอยไปตามโถงชั้นบนซึ่งในขณะที่เธอเดินผ่านมายัสเธอก็กลับยิ้มให้พวกเขาด้วยท่าทีที่โหดร้ายจนมายัสเกิดกลัวและยิงปืนพกใส่เธอแต่ทว่ากระสุนเนี่ยกลับทะลุผ่านไปจนทำให้เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นที่จดจำต่อมายัสไปตลอดกาล Ghost in the Choir Loft นี่เป็นภาพถ่ายขึ้นในปี 1982 โดยช่างภาพคริสแบ็คเคเล่ซึ่งเขาได้ถ่ายภาพภายในโบสถ์โบทอฟในกรุงลอนดอนแต่เขากลับไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเกิดสิ่งหนึ่งภายในภาพถ่ายใบนี้โดยในที่สูงของชั้นใต้หลังคาของโบสถ์หากเราลองสังเกตไปที่มุมขวาบนของรูปถ่ายมันก็จะปรากฏร่างโปร่งใสที่ดูเหมือนผู้หญิงนิรนามซึ่งจากคำกล่าวของแบ็คเคเล่มีเพียง3คนในโบสถ์เท่านั้นที่อยู่ในช่วงเวลาที่เขาถ่ายภาพแต่ทว่ากลับไม่มีใครสักคนอยู่ชั้นใต้หลังคาเลย Vacation Party Ghost นี่เป็นภาพที่ถ่ายขึ้นในปี 1988 ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเมืองมอเรกประเทศออสเตรีย ซึ่งมีการเปรียบเทียบกันระหว่างสองภาพ โดยนี้เป็นภาพนักท่องเที่ยวที่มารวมตัวกันในงานเลี้ยงอำลาที่โรงแรม และตัดสินใจถ่ายภาพรูปหมู่กันตามปกติ แต่ทว่ามิสเตอร์ทอดหนึ่งในผู้ร่วมงานปาร์ตี้ได้ตั้งกล้องฟิล์มแคนนอนไว้บนโต๊ะไกลๆและเล็งหันกล้องมาที่กลุ่มของพวกเขา โดยเขาตั้งเวลาในกล้องและรีบกลับไปที่โต๊ะ ชัตเตอร์ได้ลั่นตามปกติแต่กลับไม่มีแฟลชทอดเนี่ยจึงได้เดินไปปรับกล้องให้เป็นในโหมดแฟลชขึ้นมา แล้วค่อยกดแล้ววิ่งไปถ่ายอีกรอบ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่นและเรียบง่าย จนทอดได้นำภาพไปล้าง และได้ให้สมาชิกในงานปาร์ตี้ได้ดูในภายหลัง แต่ปรากฏว่าหนึ่งในกลุ่มปาร์ตี้ได้สังเกตเห็นรูปถ่ายใบนั้น และก็ได้แปลกใจว่าในภาพดันมีส่วนหัวของใครคนหนึ่ง ปรากฏในรูปถ่ายใบที่สองซึ่งก็เป็นภาพที่ใช้แฟลชในรูปนั้น โดยคาดว่านี่เนี่ยน่าจะเป็นผีผู้หญิงนิรนาม ที่ส่วนหัวดูใหญ่กว่าคนทั่วไป คำถามก็คือ เธอปรากฏมาในภาพได้อย่างไร ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คาดเดาไปในทางเดียวกันว่า นี่น่าจะเป็นภาพซ้อนอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ภาพถ่ายดังกล่าวเนี่ยก็ได้รับการตรวจสอบโดย Royal Photographic Society แผนกถ่ายภาพของมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เลยว่า มันคือภาพซ้อนหรือว่าภาพผีจริงๆ ที่กลายเป็นแขกไม่ได้รับเชิญกันแน่ The Cooper Family Photo The Cooper Family Photo เป็นภาพที่โด่งดังอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับ ซึ่งหากเราลองค้นหาภาพติดวิญญาณต่างๆ แล้วล่ะก็ หนึ่งในนั้นจะต้องมีรูปถ่ายใบนี้ ปรากฏให้เราได้เห็นอย่างแน่นอนครับ โดยภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นในช่วงปี 1950 ขณะที่ครอบครัวคูเปอร์ได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ในเท็กซัส โดยในคืนแรกที่พวกเขาอยู่ที่นั่น ผู้เป็นพ่อได้ถ่ายรูปแม่และยาย ที่โพสท่ากับลูกสองคนที่โต๊ะอาหาร เพื่อทำให้เป็นภาพที่ระลึก แต่ทว่าเมื่อถ่ายรูปนี้และนำไปล้าง ความจริงก็ได้ปรากฏขึ้นมาครับ โดยมันได้เกิดมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ในสภาพคล้ายกับศพ ห้อยหัวลงมาจากเพดานด้านบน ในจังหวะที่กล้องลั่นชัตเตอร์อยู่พอดี ซึ่งในปัจจุบัน ชาวเน็ตหลายคนก็เรียกผู้หญิงปริศนาในภาพนี้ว่า แขกที่ไม่ได้รับเชิญ หรือว่าแขกที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน โดยภาพดังกล่าวได้เริ่มถูกนำไปแชร์ลงทั่วอินเทอร์เน็ตในปี 2009 โดยปรากฏครั้งแรกในเว็บ Ligotti.net เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน และก็ไม่มีใครระบุรายละเอียดใด ๆ ได้เลยว่า ต้นตอของภาพนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ สร้างความประหลาดใจต่อชาวเน็ต และถูกนำไปลงเว็บไซต์ต่อๆกันจนกลายเป็นไวรัลไปทั่ว ปัจจุบันได้มีการนำทฤษฎีและภาพบางส่วนมาหักล้างจนน่าจะสรุปได้กว่า 80% ว่าภาพถ่ายนี้ดูเหมือนจะเป็นภาพที่ทำขึ้นโดยการนำรูปภาพของนักเต้นบัลเล่ต์หญิงมาเบลอและแต่งให้เป็นขาวดำก่อนจะซ้อนทับลงไปซึ่งถ้าลองสังเกตชุดให้ดีๆนะครับมันก็จะเป็นชุดทรงคอวีที่คล้ายกันกับนักเต้นบัลเล่ต์ด้านขวาโดยนี้น่าจะเป็นการแต่งภาพหรือว่าซ้อนเพื่อทำให้เกิดเป็นภาพที่น่ากลัวก็เป็นไปได้ครับแต่ทว่าถึงอย่างไรก็ตามนะครับไม่ว่าภาพนี้จะเป็นภาพที่เกิดขึ้นจริงหรือแต่งขึ้นมานั้นมันก็ได้เข้าไปอยู่ในความสงสัยและความตื่นเต้นให้กับชาวเน็ตให้ได้หลอกหลอนกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว John Matthew DeFeo ภาพนี้ถ่ายขึ้นโดยยีนแคมเบลช่างภาพมืออาชีพของทีมที่ทำงานร่วมกับเอ็ดและลอเรนวอร์เรนนักปีศาจวิทยาหรือผู้สืบสวนเรื่องราวอาถรรพ์ที่ได้เกิดถ่ายขึ้นในบ้านแอมิตี้วิลล์ในปี 1976 หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมยกครัวโดยโรนัลด์ เดฟิโอ จูเนียร์ที่ใช้ปืนลูกซองยิงครอบครัวของเขาโดยอ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวหลังจากที่ได้ยินเสียงต่อต้านเขาจากครอบครัวของตัวเองในตอนนั้นโดยเป็นที่รู้กันว่าในบ้านแอมิตี้วิลล์นั้นไม่มีเด็กคนไหนที่อยู่ในบ้านหลังนั้นอีกเลยจนการมาของครอบครัวตระกูลลุสที่มาอยู่ต่อในภายหลังจนได้มีคนหลายๆคนเนี่ยได้ลองเอาใบหน้าของเด็กปริศนาที่แอบอยู่หลังบันไดมาลองเทียบดูกับหน้าของจอห์นเดฟิโอน้องชายของฆาตกรโรนัลด์เดฟิโอจูเนียร์ซึ่งมันก็แทบจะมีความคล้ายคลึงกันอย่างมากเลยครับ ดังนั้นพวกเขาจึงสันนิษฐานกันว่านี่น่าจะเป็นวิญญาณของ John Matthew DeFeo ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้านแอมิตี้วิลล์หลังจากที่ถูกฆ่าตายตลอดมา เอาล่ะครับและนี่ก็เป็นภาพถ่ายติดวิญญาณหลอนๆในบางส่วนที่ผมได้นำมาฝากคุณผู้ชมได้ดูกันในคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ